สวัสดีค่ะ เซลล์ไดจากโคราชฮอนด้านะคะ วันนี้ไดก็จะมารีวิวรถยนต์เตรียมส่งมอบนะคะ คันนี้ส่งที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ และรุ่นรถที่ไดจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ Honda City Hatchback ค่ะ หรือ City ห้า ประตูนั่นเองนะคะ ซึ่ง City Hatchback เนี่ยเขาจะมีกันอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม เกรดนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่ไดจะมารีวิวจะเป็นเกรด SV ค่ะ เกรด SV ก็คือเป็นตัวรองท็อปนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สีดำและสีเทาโซนิกเพิ่มเงิน หกพัน บาท สีขาวมุกเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และสีที่ไดจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ สีเทาโซนิกมุกนั่นเองค่ะ ค่ะ City นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี ที่มาพร้อมกับเทอร์โบค่ะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรนะคะ ต้องบอกเลยว่าสามารถเหยียบได้โดยที่ไม่ต้องรอรอบนะคะ อีกทั้งยังเร่งแซงได้ทันใจอีกด้วยค่ะ ให้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ อีกทั้งค่ะยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานไอเสียยูโร ไฟว์ นะคะ ซึ่งเขาจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาที่ เก้าสิบเก้ากรัมต่อกิโลเมตรนะคะ และสามารถรองรับน้ำมันทางเลือกสูงสุดคือ อี ยี่สิบ ค่ะ ค่ะ City Hatchback นะคะ ยังมีการใช้งานที่อเนกประสงค์ต่างๆ ค่ะ ซึ่งเขาสามารถพับเบาะได้ สี่ แบบเหมือนกับแจ๊สเลยค่ะ ค่ะ ลักษณะหน้าตากุญแจของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งในวันรับรถคุณลูกค้าจะได้รับไปด้วยกันทั้งหมด สอง ดอกนะคะ ปุ่มข้างบนจะเป็นปุ่มล็อกรถนะคะ ปุ่มข้างล่างจะเป็นปุ่มปลดล็อกรถค่ะ เมื่อเราล็อกรถจะมีไฟสีส้มกระพริบหนึ่งครั้ง เมื่อเราปลดล็อกรถจะมีไฟสีส้มกระพริบสองครั้งนะคะ เดี๋ยวไดจะสาธิตให้ดูค่ะ ล็อกรถค่ะ ปลดล็อกค่ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะไดก็จะพามาชมภายนอกกันค่ะว่าสเปคคร่าวๆของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วคันนี้ได้ทำการติดตั้งอะไรไปแล้วบ้างค่ะ เริ่มจากไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight ค่ะ หรือไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ ซึ่งไฟ daylight จะอยู่ตรงทางด้านบนนี้นะคะ ในเกรด SV จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมแบบสปอร์ตค่ะ ตัวล้อนะคะก็จะเป็นล้อแม็กลายนี้เลยค่ะ เป็นขอบ สิบห้า ค่ะ และคันนี้ได้ทำการติดตั้งสเกิร์ตรอบคันของโมดูโลแท้ค่ะ สเกิร์ตรอบคันโมดูโลแท้ก็คือจะรับประกัน สาม ปีนะคะ อีกทั้งยังสามารถเข้าเคลมได้ทุกศูนย์ทุกที่ทั่วประเทศค่ะ ค่ะ ถัดมาค่ะในเกรด SV ก็จะมีไฟเลี้ยวข้างกระจกแบบนี้นะคะ คิ้วกันศาสตร์คิ้วกันศาสตร์จะเป็นของแท้ค่ะ ซึ่งของแท้จะมีหมุดยึดสองตัวค่ะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวคิ้ว อีกทั้งยังทนทานและสีก็จะไม่ซีดเร็วอีกด้วยค่ะ มือจับประตูจะเป็นแบบโครเมียมทั้งสี่บานเลยนะคะ แล้วก็มือจับประตูคู่หน้าค่ะ จะมีเซ็นเซอร์มือจับประตูค่ะ ค่ะถัดมาทางด้านหลังนะคะครีบฉลามติดตั้งมาจากโรงงานค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์ค่ะ สปอยเลอร์ก็จะเป็นของโมดูโลแท้เช่นเดียวกันค่ะ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ คันนี้ได้ทำการติดตั้งเซ็นเซอร์หลังสองจุดพร้อมทำสีเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเรียบร้อยค่ะ ค่ะเมื่อเราเปิดประตูฝั่งทางด้านหลังมาแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าห้องบรรทุกสัมภาระท้ายกว้างนะคะ สามารถบรรทุกสัมภาระได้เยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นถาดท้ายค่ะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดแม่แรงแล้วก็ล้ออะไหล่ค่ะ ล้ออะไหล่จะเป็นล้อกระทะนะคะ ในเกรด เอส วี นะคะเขาก็จะมีกล้องมองหลังขณะถอยค่ะ อ่า ต่อมานะคะเดี๋ยวจะพามาชมเบาะนั่งผู้โดยสารด้านหลังค่ะ จะมีพื้นที่วางขาเยอะนะคะ เวลานั่งก็จะไม่เบียดกันค่ะ นี่ก็จะเป็นคิ้วบันไดค่ะ อ่า ตรงประตูคู่หลังของรถยนต์ Honda ทุกรุ่นทุกเกรดนะคะ ตรงนี้เขาจะมีที่ล็อกเด็กค่ะ เมื่อคุณลูกค้ากดลงมาแบบนี้นั่นหมายความว่าจะไม่สามารถเปิดประตูจากภายในรถได้ค่ะ จะต้องเปิดจากภายนอกเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นระบบ safety อย่างหนึ่งค่ะ คือกันเด็กเปิดประตูเล่นค่ะ ค่ะถัดมานะคะเดี๋ยวก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเซ็นเซอร์มือจับประตูคู่หน้ากันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณลูกค้าจะต้องมีกุญแจรถติดตัวแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง หรือกระเป๋าสะพายได้หมดเลยค่ะ ขอแค่มีติดตัวนะคะอ่ะเพียงถ้าคุณลูกค้าจะเข้ารถหรือปลดล็อกรถนะคะ เพียงแค่ยื่นมือไปที่มือจับค่ะ ติดติดปุ๊บเปิดได้เลยนะคะอ่ะทีนี้พอจะลงรถคุณลูกค้าก็ปิดประตูค่ะ กดตรงปุ่มสีดำปุ่มสีดำตรงนี้นะคะ ก็คือปุ่มล็อกค่ะ กดไปเลยค่ะ ติดแบบนี้เช็คที่ประตูหลังได้เลยค่ะ ถ้าประตูหลังเปิดไม่ออกแสดงว่ารถล็อกสนิทเรียบร้อยค่ะ ค่ะเมื่อเราเปิดประตูรถฝั่งทางด้านคนขับมาแล้วนะคะไหนขอพามาชมทางด้านนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมาตรวัดลมยางค่ะล้อหน้าล้อหลังแล้วก็ล้ออะไหล่ค่ะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะเกรด เอส วี จะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น side airbag ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่ปรับเอนหน้าเอนหลังค่ะ ที่ปรับเบาะสูงต่ำค่ะ อ่าส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นหมายเลขตัวถังค่ะ จะอยู่ตรงอ่าข้างเบาะคนขับค่ะ ในส่วนของคิ้วบันไดคิ้วบันไดเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ซึ่งเวลาเปิดออกมาเนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์ City นะคะ เป็นไฟสีขาวค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ ตรงแผงข้างประตูคนขับนะคะ มือจับประตูภายในจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตรงนี้ก็สามารถล็อกรถปลดล็อกได้เช่นกันค่ะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มพับกระจกค่ะ ตัว L คือกระจกทางด้านซ้าย ตัว R คือกระจกทางด้านขวานะคะ ส่วนปุ่มนี้ก็คือปุ่มปรับทิศทางมุมมองกระจกค่ะ คุณลูกค้าสามารถปรับทิศทางมุมมองกระจกตามที่เราถนัดได้เลยค่ะ ปลดล็อกล็อกรถค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่ล็อกกระจกนะคะ เมื่อคุณลูกค้ากดไปแล้วจะมีไฟสีส้มๆเหลืองๆขึ้นมาตรงนี้ค่ะ นั่นหมายความว่ากระจกทั้งสามบานจะไม่สามารถเปิดได้ยกเว้นบานคนขับที่เป็นออโต้บานเดียวค่ะ ค่ะ ถัดมาตรงทางด้านนี้นะคะ ข้างบนจะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันค่ะ ข้างล่างจะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้าเครื่องนะคะ แล้วก็แป้นวางเท้าลูกค้าได้ทำการติดตั้งแบบสปอร์ตนะคะ ถัดมาตรงช่องนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องเล็กๆน่ารักค่ะ เอาไว้ใส่ของใส่จิปาถะแล้วแต่เราเลยค่ะ ปุ่มนี้นะคะก็คือโหมด วี เอส เอ ค่ะ วี เอส เอ จะช่วยในเรื่องของการควบคุมการทรงตัวของรถไม่ให้หลุดโค้งนะคะ อีกทั้งระบบนี้เนี่ยเขายังกันลื่นอีกด้วยค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปิดนะคะ คุณลูกค้าจะกดปิดได้ก็ต่อเมื่อรถติดหล่มโคลนหล่มทรายค่ะ พอคุณลูกค้ากดปิดนะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นโชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะไดก็จะพามาชมภายในรถกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นแบบหุ้มหนังค่ะ เย็บด้วยด้ายสีขาวนะคะ ทางด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยค่ะ ปุ่มรับสายวางสายสั่งการผ่านเสียงค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นแตรรถนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นแบบมาตรวัดเรืองแสงสีขาวแสดงข้อมูลการขับขี่นะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นรอบเครื่องค่ะ ตรงกลางจะเป็นช่องแสดงผลนะคะ หรือช่องไอมิดเล็กค่ะ ส่วนทางด้านขวานะคะ จะเป็นมาตรวัดความเร็วค่ะ ตรงข้างบนตรงนี้นะคะ จะเป็นเวลาค่ะ เวลาก็จะเป็นแบบ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขเข็มไมล์นะคะ trip A trip B trip A trip B ก็คือเป็นการคำนวณระยะทางและน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราใช้ไปนะคะ ถ้าคุณลูกค้าอ่าจะรีเซ็ตนะคะ ให้กดปุ่ม Trip and Clock นะคะ ค้าง นี่ค่ะ เขาก็จะรีเซ็ตนะคะ ตอนนี้คือได้รีเซ็ตไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแสดงตำแหน่งเกียร์ค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้เห็นไหมเอ่ยแสงมันเข้าแป๊บนึงนะคะ อ่าส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็คือเวลาที่คุณลูกค้าขับรถเนี่ย เหยียบคันเร่งเขาก็จะเป็นสเกลแบบนี้ขึ้นไปค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแสดงอุณหภูมิค่ะ ทางด้านขวาตรงนี้นะคะ ก็จะแสดงปริมาณน้ำมันในถังค่ะ ปุ่มนี้นะคะก็คือตอนนี้ไดดึงเบรกมืออยู่ถ้าเราปลดเบรกมือเขาก็จะหายไปค่ะ อันนี้ก็คือแสดงปริมาณน้ำมันในถังนะคะ คือเตือนเตือนว่าให้เราไปเติมน้ำมันได้แล้วใกล้หมดแล้วค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือสัญลักษณ์รูปคนนั่งตรงเนี้ย ก็คือเป็นเตือนการคาดเบลต์นะคะ หรือคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ ถ้าเราคาดเขาก็จะหายไปค่ะ ก้านทางด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นก้านปัดน้ำฝนทางด้านหลังนะคะ ถ้าคุณลูกค้าหมุนหัวก้านตรงนี้ปุ๊บนั่นหมายความว่าคุณลูกค้าเปิดก้านปัดน้ำฝนทางด้านหลังนะคะ ส่วนก้านทางด้านขวาตรงนี้นะคะ ก็คือก้านเปิดปิดไฟหน้ารถหรือไฟเลี้ยวค่ะ ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถนะคะ จะมีไฟ daylight จะทำงานอัตโนมัติทุกครั้งค่ะ เปิดไฟหรี่ค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์โชว์ขึ้นบนหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ เปิดไฟหน้ารถค่ะ เปิดไฟสูง เปิดไฟเลี้ยวซ้าย เปิดไฟเลี้ยวขวา กระพริบไฟ ค่ะถัดมานะคะ ในส่วนของหน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบ Advanced Touch ขนาด แปด นิ้วค่ะ ซึ่งจะรองรับ Apple CarPlay ด้วยค่ะ Bluetooth เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยค่ะ ขอปิดก่อน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ นะคะ ก็จะมีวิทยุ ยู เอส บี Bluetooth ค่ะ อะไรต่างๆเลยค่ะ ถัดมาตรงแผงควบคุมแอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดปิดพัดลมค่ะ อันนี้ก็คือเพิ่มแรงลมนะคะ เอ ซี เอ ซี ตรงนี้นะคะ ก็คือตัวทำความเย็นค่ะ ถ้ามันขึ้นว่า เอ ซี on แบบนี้นั่นหมายความว่าความเย็นทำงานนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้ากดปิดมันจะขึ้นเป็น เอ ซี off นั่นหมายความว่ามันจะออกแต่ลมเปล่าๆค่ะ จะไม่มีความเย็นค่ะ อันนี้ก็คือให้ระบบอากาศถ่ายเทภายในรถนะคะ ถ้าคุณลูกค้ากดปิดเนี่ย ไฟ ไฟสีส้มก็จะดับ นั่นหมายความว่าคุณลูกค้าเปิดรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะคะ แล้วก็เวลาที่ขับรถไปยังสถานที่ที่มีกลิ่น กลิ่นจากภายนอกก็จะเข้ามาในรถเช่นเดียวกันค่ะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะกดเปิด นี่ อันนี้คือเปิดระบบนะคะ มันจะมีไฟสีส้มขึ้น ถ้าปิดก็คือไฟสีส้มจะดับค่ะ อันนี้ก็คือแสดงตำแหน่งแอร์ค่ะ ทิศทางลมแอร์ ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลัง ออโต้นะคะ กดได้ค่ะ หรือจะเป็นแบบว่าปรับอุณหภูมิเอาเองได้เลย อ่ะ ตัว แอล โอ ตัวนี้นะคะ หมายความว่าอุณหภูมิต่ำสุดแล้วค่ะ ถ้าเราหมุนมาทางขวาสุด ก็คือเป็นการเพิ่มอุณหภูมิให้อุ่นขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Max Cool Max Cool ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นการทำความเย็นสูงสุดลมแรงสุดค่ะ ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็คือช่อง outlet ช่อง power outlet หรือช่องจ่ายไฟนะคะ ก็เอาไว้เสียบกล้องบันทึกหน้ารถหรือที่จุดบุหรี่ได้ค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี ค่ะ คุณลูกค้าสามารถเสียบสายชาร์จแบตได้เลยค่ะ ส่วนช่องข้างล่างตรงนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ใช้ iPhone ค่ะ สามารถเสียบสายแล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เวลาที่คุณลูกค้าชาร์จแบตก็เอาโทรศัพท์วางไว้ได้ค่ะ อ่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคันเกียร์ค่ะ ค่ะระบบนี้นะคะก็คือ Idle Stop System ค่ะ เป็นระบบหยุดการทำงานของรถในขณะที่เครื่องยนต์จอดสนิทนะคะทำงานทุกตำแหน่งเกียร์ยกเว้นเกียร์ R ค่ะ ซึ่งเขาจะลดการทำงานของเครื่องยนต์ที่ไม่จำเป็นค่ะ โดยเครื่องยนต์จะหยุดการทำงานอัตโนมัติขณะที่รถจอดสนิทนะคะ และระบบจะสตาร์ทเครื่องยนต์อีกครั้งเมื่อปล่อยเบรกหรือเหยียบคันเร่งค่ะ ทั้งนี้เพื่อช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงที่ไม่จำเป็น อีกทั้งยังทำให้ประหยัดน้ำมันได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปิดนะคะ ถ้าคุณลูกค้ากดปิดเขาก็จะมีสัญลักษณ์โชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Econ Mode ค่ะ ถ้าคุณลูกค้ากดเขาก็จะมีสัญลักษณ์ใบไม้ขึ้นบนหน้าปัดเรือนไมล์เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์ต่างๆค่ะ เบรกมือค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของนะคะ นี่จะเป็นห้องผู้โดยสารทางด้านหลังค่ะ เป็นช่วงคอนโซลรถค่ะ แล้วก็ กระจกนะคะก็จะเป็น แบบอ่าไม่ได้ตัดแสงอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ไฟอ่านหนังสือข้างหน้าค่ะ ค่ะถัดมาในส่วนตรงนี้นะคะก็คืออันนี้เป็นของฝากจากไดนะคะ ซึ่งเป็นการขออภัยจากคุณลูกค้าค่ะที่ไม่ได้ไปส่งมอบรถด้วยตัวเองค่ะ ในส่วนของฟิล์มนะคะ ฟิล์มติดเป็นแบบเซรามิกค่ะ รับประกัน เจ็ด ปีค่ะ บานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ ค่ะ ซึ่งฟิล์มเซรามิกนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของอ่าลดความร้อนภายในรถนะคะ ซึ่งถ้าเราดูตั้งแต่ต้นคลิปเราจะรู้สึกว่ามันมืดค่ะ แต่พอมาในรถแล้วสว่างค่ะ ค่ะไดขออนุญาตจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดใดต้องขออภัยด้วยนะคะ รายละเอียดและโปรโมชั่นรวมไปถึงช่องทางการติดต่อไดจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ